เลยอันนี้กำลังจะปล่อยโคมลอยแล้วนะพี่น็อต มีคนแรกลุงมน
โอ้โหมันจะไปติดเสาไฟเปล่า
ของพี่ทูกำลังขึ้นของพี่ทูกำลังขึ้น นี่ของลุงมนขึ้นแล้ว
ขึ้นอ่ะ นี่ขึ้นยังอ่ะอ้าว
ของแม่ก็ขึ้นแล้ว
แล้ว
ของย่าก็ของย่าต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
อย่าอย่ายังอย่ายังอย่ายังบ่เผาไม่มดจะเลย
ว้าว
ขึ้นแล้วอ่ะ มันยังแถมด้านหนึ่งสิ
อันนี้
ของยามยังบ่คมเจนะ ถึงยังบ่ฮอดจ้ะ
อันนี้
นี่เห็นหรอบ่ขึ้นเตี้ยกันยังบ่ไหม้บ่มดรอบมันเตี้ยแน่ ต้องเห็นยังบ่รอบจะนี่
แก่เซลอ่ะ งานอะ
จุดหลุนว่ะ
นู่นไปแล้วไปแล้วสามอันนั้นของบ้านเรา